คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นประธาน โดยก่อนเข้าสู่วาระที่ประชุมได้หารือถึงกรอบเวลาการทำงานของกรรมาธิการจากกรณีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ต้องงดการประชุม โดยอาจต้องมีการขอขยายเวลาระยะเวลาในการทำงานไปอีก เก้าสิบ วัน นับจากวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะครบกำหนดตามกรอบเวลาในการพิจารณาโดยกรรมาธิการได้ให้ความเห็นถึงการขอขยายเวลาไปอีก เก้าสิบ วัน ว่าเพื่อให้การพิจารณาข้อมูลต่างๆเป็นไปอย่างละเอียดรอบคอบ รวมทั้งจะได้มีการทบทวนและรับฟังความเห็นอย่างกว้างขวาง ทางกรรมาธิการจึงเตรียมเสนอประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่อไป จากนั้นกรรมาธิการได้พิจารณาความคืบหน้าของอนุกรรมาธิการทั้งสองคณะ โดยนายไพบูลย์นิติตะวันประธานอนุกรรมาธิการศึกษาวิเคราะห์บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ และประธานและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ และกฎหมายอื่นๆ กล่าวว่าคณะอนุกรรมาธิการได้ทำการศึกษาวิเคราะห์ถึงถ้อยคำสำคัญในมาตราต่างๆ รวมถึงศึกษาวิเคราะห์บทบัญญัติในการปฏิรูปกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและระบบราชการ และเตรียมจัดทำรายงานเป็นผลการศึกษา ซึ่งอนุกรรมาธิการชุดนี้จะกลับมาประชุมอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ขณะที่ทางด้านของนายวัฒนาเมืองสุขประธานอนุกรรมาธิการประชาสัมพันธ์และรับฟังความคิดเห็นประชาชน รายงานต่อที่ประชุมว่าคณะอนุกรรมาธิการได้รวบรวมความคิดเห็นจากการเปิดรับฟังผ่าน แปด ช่องทาง คือทางระบบ ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ตู้ปน อีเมล การยื่นตรงต่อกรรมาธิการ การรับฟังผ่านแบบสอบถามทั้งแบบทั่วไปและแบบเฉพาะที่ส่งตรงถึงบุคคล อาทิรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มหาวิทยาลัย พรรคการเมือง สมาคม มูลนิธิ การรับฟังจากการสัมมนาแบบโฟกัสกรุ๊ป หรือซึ่งอนุกรรมาธิการได้จัดทำข้อสรุปเป็นร่างรายงาน อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะอนุกรรมาธิการค่ะ